ต้นสุดท้ายของวันนี้ นะครับ ดาราประจำทีมงาน ใครๆก็มี <laughs> นี่เลยครับเจ้าชายชล ช่วงหนึ่งโอ้โห ราคากระหึ่มมาก นะครับ ตอนนี้เลยก็ได้อยู่ นะครับ แต่ก่อนนี้โอ้ยใครจะไปแตะต้องนางได้นะครับ <laughs> แต่ก็ยังมีอ่ะนี่ครับชายชลครับ หัวใหญ่เกี่ยวเยอะ ตัวนี้มีโนด้วย นะครับ วันนี้จะชายชลนะครับวันนี้จะผ่าชายชลสอง หัวเลย นะครับนี่ นะครับแดงไม่ต้องห่วงครับแม่ แดงขนาดนี้ นะครับถามว่า มีโอกาสที่จะ เขียวไหมมีครับ <laughs> มีแน่นอนครับ นะฮะอย่าคิดว่าผ่าจากแม่แดงแล้วมันจะเขียวนะครับ ไม่ใช่สิ ผ่าจากแม่แดงแล้ว <coughs> ด่างแดงแล้วลูกจะไม่เขียวนะครับเขียวเหมือนกันนะครับ เผลอๆ เขียวมากเขียวน้อยนี่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงอันนี้ลูก ลูกก็จะผ่าเอาส่วนหนึ่งเนี่ยมีเขี้ยวอยู่ เดี๋ยวผ่าลูกก่อน ดูหัวจะ กลัวมันอันนั้น ลูกให้หมดนี่เลย นะครับ เทให้หมดหัวเลย หัวจะได้ใหญ่ นี่ก็ ต้นแม่ นะครับนี่เขี้ยวลูก มาจัดการ นะครับ ผ่ารากไว้ เพื่อที่จะให้เขาได้งอก <coughs> ฟื้นเร็ว นี่ นะครับ ลงไว้ ให้มันติดรากหน่อย ดูท่าจะไม่ work เอามาลงนี้ เก็บรากออก ช่วงนี้ก็ราคาไม้มันก็ ก็เริ่มลงมาในราคาที่ ใครที่อยากได้ก็ เล็งสายพันธุ์ไหนอยู่ก็ ก็ลองหาดูนะครับ ก็ราคา เขาเรียกว่ากลับสู่ ภูมิลำเนาแล้ว <laughs> นะกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ นะราคาก็กลับมาสู่สภาวะปกติไม่ไม่โหดไม่รุนแรงจนเหมือนช่วง ปลายปีที่แล้วนะฮะปีหกสี่ นะหัวที่สอง ปลายปีหกสี่นี่โอ้โห แล้วก็ผ่านะครับให้เล็งเล็งรากเขาไว้หน่อยนะ ติดรากไว้สักหน่อยก็ยังดี นะครับ ตรงนี้เงานี้ ผมจะเอารากตรงนี้ออก แช่ไว้นะครับ แต่นี้มีเขี้ยวนิดนึง ติดมา ก็แช่ไปเลย นะครับ เราก็จะทำการแช่ไว้สองชั่วโมงตอนนี้ผ่า เสร็จก็น่าจะสิบโมงครึ่ง นะฮะชักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆบ่ายโมงเราค่อยมาทำการ เพาะต่อ นะครับสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้ อ่า ครับหลังจากเรา ยกยอดเสร็จก็ ทำการ หามุม ตัดกัน ผมจะเอาด้านล่างก่อน จากด้านล่างเขา ไม่มีเขี้ยวนะครับ ใครผ่าก็อย่าลืมนะมันคันนะครับ คันถึงคันมาก เพราะฉะนั้นก็ ถุงมือเสื้อแขนยาวนะครับ ชิ้นแบบนี้ นี่ครับ ชิ้นแบบนี้ มันจะไม่มีเรียกว่าอะไร ผิวมันติดมา มีโอกาสงอกไหมมีนะครับ แต่ว่านานโคตรๆถ้ามันไม่เน่านะครับ คือเราต้องเอาออกหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเอาไว้จนหมดเนื้อมันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะพากันเน่าใช่แล้ว นะครับ เราต้องทำการหั่นมันออกด้วยนะครับ เพราะเราก็ กลัวมันจะพากันเน่านะครับเนี่ยให้มันเหลือไว้ แบบนี้ นะครับเดี๋ยวมัน จะพากันเน่านะครับ ไม่ต้องให้เหลือเยอะ เท่าไหร่ถุงมือขาด มีดเปลี่ยนใหม่ <laughs> คมดี ช่วงนี้ใครที่มีไม้ใหญ่ๆเขาก็เอาเริ่มเอาออกมาผ่ากันแล้ว นะครับก็ลองหา มาครอบครองกันได้นะครับส่วนใครที่อยากได้กับผมก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้น Facebook นะ เดี๋ยวจะขึ้นใน Facebook ให้ท่าน ก็มาทักทายกันได้นะครับมาแชร์มาคุยกันได้ก็ได้ นะครับมา มาพูดมาคุยกันก็ได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน นะครับผมก็เป็นสวนเล็กๆนะฮะ อาศัยว่า ชอบนะครับ ทั้งไม้ด่างทั้งบอนสี นะครับหรือว่าใคร ที่เห็นที่ผมทำอยู่ มีเทคนิคอะไรดีๆอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็ ก็รบกวน ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นะยิ่งยิ่งดีเลยฮะคือถ้ามีคนมาบอก มากล่าวเถอะเฮ้ยผมทำไปเนี่ย มันมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้ก็ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ เราจะได้แชร์กัน นะครับพี่น้องที่เล่นบอนสีด้วยกันก็จะได้ เอาไปปรับใช้เนาะ นะครับ เรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ ใครที่มีประสบการณ์เยอะๆก็เอามาแชร์กันนะครับ เรียกว่า แบ่ง เป็นวิทยาทาน ให้กันและกันนะครับ ตัวไหนเนื้อเยอะก็ตัดออกหน่อย นะครับ เนื้อก็เอาไว้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมันก็งอก อาจจะใช้เวลานานหน่อย นะครับ ตัวนี้ตุ่มตามันไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลย ผ่าชิ้นใหญ่หน่อย นะครับ ไม่มันไม่ค่อยมีตุ่มตา นะครับ มันเป็นด้านล่างของหัวมันนะ เนาะ ตัวนี้ส่วนบน นะครับ ส่วนบนนี้เขาก็จะมีเขี้ยวมีตาเยอะหน่อย แล้วก็จะผ่าเล็กได้ ใครที่ไม่เคยผ่าก็ ก็ลองเอามามาผ่าดูนะฮะ หรือใครไม่กล้ากลัวมันตาย นะครับ ที่เนี่ยต้นแม่เหลือแน่นอนนะครับ <laughs> นะครับถึงมันจะไม่งอกต้นแม่ก็ยังเหลือแน่นอนครับไม่ตายนะครับ ต้นแม่นะไม่ตายแน่นอนนะฮะเนี่ย ต้นที่เราตัดออกมาเนี่ย เราไปเพาะเนี่ย ถ้าติดรากมาอย่างเงี้ยนะครับไม่ตายแน่นอนครับ นะ เอาไป ชำต่อ นะครับ ขอรับรองว่าไม่ตายครับผม นะ ก็ดูที่ผมทำเนี่ยนะครับยังไงก็งอกงอกเลยครับ ต้องงอกบ้างเลยนะครับ ถ้าหัวเขา แก่แล้วนะครับ ดูที่ตามันนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะครับ มีตุ่มมีตาเนี่ย นะครับ มันงอกนะครับมันต้องงอกนะครับ นะ รับประกันว่ามันต้องงอกแน่ๆครับ โอกาสที่มันจะไม่งอกก็ น้อยนะครับเพราะว่าถ้ามันมีตุ่มมีตาเนี่ย มันพร้อมที่จะแทง แทงยอดมันพร้อมที่จะ แทงต้นใหม่แล้วมันแค่รอเวลาแค่นั้นเอง นะครับ รอเวลาให้เจ้าของมันมาผ่า <laughs> นะครับ แต่ถ้ารอให้เขางอกขึ้นเป็นต้นลูกขึ้นมาเองมันก็จะน้อยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมต้นนี้ก็มีอยู่หนึ่งต้นมีต้นเดียว ที่มันงอก เอง นะครับ แต่ชิ้นเนื้อเล็กๆผมก็ไม่ไม่เอานะ นะครับก็ทิ้งไปเลย เอาแต่ชิ้นเนื้อใหญ่ๆ ลุงจะผ่าตรงนี้เลย ให้มันได้นี่ ลุงจะขึ้นสองต้นไหม ต้นนี้ผ่าเล็กมากนะฮะ ก็ดูที่ตามันนะครับจะเล็กจะใหญ่ก็ดูที่ บริเวณชิ้นตาเขา ถ้ามีตาแล้วก็ผ่าเล็กได้ถ้าไม่มี ถ้าผ่าเล็กมันก็ มีโอกาสที่จะไม่งอกนะครับแต่ถ้าเขามีตามีอะไร มันต้องงอกนะครับ โอเคนะ ใครจะเอาไปลองทำก็ จัดเลยครับ ไม่ลองไม่รู้จะได้รู้ว่า ผิดพลาดตรงไหน นะครับ โอเค พอละ ละเอียดเลยนะครับชายชวนเพราะว่าหัวใหญ่ อ่ะปักไว้หน่อย โอเคนะครับ สำหรับการผ่าก็เรียบร้อยนะครับก็จะรอ สามสองสามชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาทำการ นะครับทำการเพาะต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ พักรอไปก่อนครับผม มานะครับหลังจากที่เราแช่ไปเนาะต้นสุดท้ายของวันนี้แหละนะครับเจ้าชายชน นะครับแดงปาดเลย นะ มาแล้วนะครับต้นนี้ ชายชนมันก็เป็นไม้หนึ่งที่ที่ทุกคนนิยมกันเยอะเยอะเนาะ ช่วงหนึ่งนี้ราคาโอ้ย นะครับ อ่าหลังจากที่เราแช่ไป นะครับได้เยอะเลยเนาะ อ่านะครับก็เอาลงกล่องเลย นะครับวางก็ เอาผิวเขาขึ้นนะครับ ช่วงที่เป็นเนื้อลง นะครับ วางไปเลย ชายชนชุดหนึ่งนี่ผมก็ผมก็ผ่ามาแล้วเนาะ น่าจะได้สักสองอาทิตย์แล้ว ยังยังเงียบอยู่ นะครับน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนอะนะครับ ไม่น่าจะเดือนเลยแหละนะครับผม ก็เขาจะงอกได้ แต่ละชุดเราก็มัน ตัวชายชนมีเสน่ห์ตรงที่ ผ่าแต่ละครั้งเนี่ยคือ ใช่ว่ามันจะ แดง ทุกต้นไง นะครับ เขียวก็มี แดงแปลกๆก็มีนะฮะเห็นไหมแดงแดงตรงกลางอะนะครับ ก็มี นะครับ ไม่ไม่แดงเลยก็มี นะฮะเขียวปีเลย นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อีก แบบนึง นะครับคือเราก็ไม่ซีเรียสเนาะเป็นธรรมชาติของไม้อยู่แล้ว นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ปะปนกันไป ครับ เรียงไปเลยนะครับ หลังจากที่จับใส่ กล่องเสร็จนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ ก็ปิดฝาตามสเต็ปนะฝา นะครับปิดฝาเขียนชื่อเขียนวันที่ครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรลืม นะครับ อ่า อีกหนึ่งเดือนเจอกัน นะครับว่าจะงอกขนาดไหน โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปปลูก ไม้จอมต่อก่อน นะครับ ก็คือ นะก็ตามที่ ทำคลิปไปนะครับไม้จอมก็ให้มันเหลือรากหน่อยมันจะได้ จะได้ให้มันงอกเร็วขึ้นนะ นะครับผมที่เหลือก็เอาลงดินแล้วก็อบนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ นะเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกัน นะครับจะได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าหรือที่กำลังทำอยู่ นะครับผมท่านใดที่มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าผมทำไปเนี่ยมันมีวิธีดีกว่านี้นะครับจะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ยังไงพูดคุยกันได้นะครับผ่านทางช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ